สวัสดีครับ มาว่า Phuket card อีกแล้ว อย่าลืมไปกดไลค์เพจกันด้วยนะครับ นอกจากข่าวสาร Magic แล้วเรายังมีการ์ตูนสนุกๆให้อ่านด้วยนะ ชุดที่เทพที่สุด อ่า Magic มีชุดที่กากที่สุดเราทำไปแล้วใช่ไหมครับ เรามาดูกันดีกว่าไหมว่าชุดที่เทพที่สุดที่เราทวินหาอยากจะเปิดกันทั้งเหลือเกิน มันจะเป็นชุดไหน ทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าอ้าวทำไมยุคนี้ก็ต้องอัลฟาแน่นอนครับ โอเค ผมไม่เถียงว่าชุดอัลฟาเบต้ามันจะต้องเป็นชุดที่เทพที่สุดถ้าเอามาเปิดในช่วงเวลานี้แน่นอน เอางี้ผมขอแบ่ง Magic เป็น ห้า ช่วงแล้วกัน ให้มันเข้าใจง่ายเพราะว่า Magic เนี่ยมันมียาวนานมากใช่ไหมถ้าเอาชุดที่เก่าที่สุดให้เป็นชุดที่ดีที่สุด มันก็ไม่รู้จะมาทำคลิปนี้ทำไมนะ แล้วก็ในคลิปนี้เราก็จะไม่ทำพวกชุดตระกูล Master ทั้งหลายไอ้ที่ซองมันแพงๆอะ Double Master Modern Master Modern Horizon อะไรพวกนี้เพราะว่าชุดพวกนี้ซองมันแพงของมันก็ต้องให้ดีอยู่แล้ว เราจะมาทำชุดที่มันเป็นชุดธรรมดาครับซองร้อยสิบร้อยยี่สิบผมขอรวมสองล้านร้อยห้าสิบด้วยแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นชุดที่พิเศษแต่ว่าไม่ถึงกับใส่ไข่ ผมขอเริ่มตั้งแต่ยุคแรก ผมให้ Mercadian ขึ้นมาเลย ยุคแรกจะเป็นขอตั้งชื่อเล่นว่ายุคเหล็ก ชุดที่ดีสุดในยุคเหล็กก็คือ Urza's Saga อ่าการ์ดใน Urza's Saga เราก็ยังใช้จนถึงบัดนี้นะครับ ก็คือใน อี ดี เอช Gear Garden อ่ามันจะเป็น cycle land นะครับ เป็น land ที่ให้ mana ได้ ห้า สี หรือว่าเกี่ยวกับสีทั้ง ห้า แต่ Gear Garden เนี่ยเทพสุด รองลงมาก็ Totalia Academy อันนี้แบนใน อี ดี เอช แล้วนะครับ Guild Drake ที่แพงแพงออกมาตอนแรก ยี่สิบ บาท ตอนนี้ สองร้อย เหรียญหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าแพงอยู่ดีครับ แล้วก็ยักษ์เมาส์วิวเป็นของสะสมที่หลายๆ คนต้องการนะครับ อันดับรองลงมาในชุดเหล็ก ผมขอให้ Tempest อ่า Tempest มีการ์ดอะไรดีๆบ้าง นี่เลย Medallion ห้า สี โอ้โห คือ ห้า สีเนี่ยเปิดได้ในชุดนี้อย่างเดียวเลยนะ ซึ่งถือว่าเป็น artifact ที่รอดโคตรๆ Ancient Tomb ก็มาครั้งแรกในชุดนี้นะครับ แล้วก็การ์ด search ที่ยังไม่เคย reprint มาก่อน Intrusion อ่าการ์ดที่ทำ combo ได้ไร้ที่สิ้นสุด Earthcraft นะครับ Earthcraft นี่เป็นหนึ่งในการ์ดที่ผมว่าทำ combo ได้โคตรง่าย ส่วนใหญ่แล้วก็จะมาทำ combo กับ Intruder Alarm ครับ ก็อึดอึดอัดเรียบร้อยครับ Infinity Creature ยุคต่อไปผมขอตั้งชื่อให้เป็นยุคอุตสาหกรรม ขอยกให้ Shadow Mall เป็นอันดับหนึ่งในยุคอุตสาหกรรมนะครับ การ์ดดีๆ แพงๆ ใน Shadow Mall มีเยอะมากนะครับไอยุคนี้ผมเสียดายมากเลย ผมเลิกเล่น Magic ไป คือมันจะมียุคหนึ่งที่ผมไม่ค่อยสะดวกไปสะพานเหล็กอะเป็นยุคที่ผมซื้อเก็บอย่างเดียวไม่ได้เล่น แต่ยุคนี้ของดีโคตรเยอะที่เล่นกันคือเล่นสนุกมากยกตัวอย่างการ์ดดีๆโถดเช่น Painter Servant ที่เคยโดนแบนไปใน อี ดี เอช นะครับ แล้วก็ปลดแบนไปเรียบร้อยแล้ว Greater Auramancy ที่แพงแพงแพง reprint แล้วก็ยังแพงอยู่ดีราคาไม่มีลง land ฟอกสีนะครับ land ฟอกสีนี่มี ห้า land ในชุดนี้ ซึ่งก็เออราคาดีดียังดีอยู่นะครับ ดีจนจนวันนี้ แล้วก็ตระกูล Refraction ห้า สีนะครับ แล้วก็ Refraction แต่ละสีก็เป็นตัวรอดในชุดนี้นะครับ ซึ่งการ์ดรอดมีมีเยอะมากครับเปิดสนุกมาก ที่สำคัญชุดนี้เล่นสนุกด้วย เป็นชุดที่เล่นเกี่ยวกับสีครับผม ชุดที่ สอง ที่เป็นชุดที่ดีที่สุดในยุคอุตสาหกรรม Rise of Eldrazi ก็ตามชื่อนะครับ เราก็จะมี Eldrazi สามตัวที่เป็น Eldrazi ตัวแม่แล้วก็ Eldrazi ตัวที่เหลือ มากับ ability Annihilate ที่ยังไม่เคยทำซ้ำนะครับ เพราะ Annihilate นี้เขาคงเอ่อเรียกได้ว่าจบแค่นี้แหละ คือมีแค่นี้ก็พินาศสันตโลพอแล้ว ก็คือ Eldrazi ที่มี Annihilate จะหาได้แค่ชุดนี้เท่านั้นนะฮะ ชุดอื่นที่ออกมาจะไม่มี Annihilate อีกแล้วนะครับ แล้วก็ Levena Keeper of Silence ก็เป็น rare รอดนะครับ แต่ว่าชุดนี้นี่ Limited ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะ ผมเคยเล่นมา Limited นี่ค่อนข้างจะหืดขึ้นคอ ถึง rare รอดมันจะเยอะ แต่ว่าเล่น Limited นี่ ผมว่าชุด Zendikar เล่นสนุกกว่า ยุคต่อมาขอตั้งชื่อว่ายุคทรานซิสเตอร์อ่า ยุคทรานซิสเตอร์มีอะไรรอดๆบ้าง ผมขอเริ่มจาก Return to Ravnica Return to Ravnica ก็แน่นอนนะครับว่าชุดไหนที่มี Ravnica ชุดนั้นก็จะมี Shockland อ่า ชุดนี้ก็จะมี Shockland ห้าใบ แล้วก็ชุดต่อไป Gatecrash ก็จะมีอีกห้าใบ แล้วก็ชุดนี้ยังมีการ์ด Return ที่ Return ได้หมดจดต่อเนื่อง Cyclonic Rift ออกมาครั้งแรก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทในมั้งใบเนี้ยใครซื้อตอนนั้นก็รวยอะแล้วก็ rare รอดๆที่ยังใช้ใน Modern กันอยู่มากมาย ที่สำคัญมีมังกร Utvara Hellkite ตีแล้วเสกโทเค็นอันนี้ก็ใช้ใน EDH บ่อยนะครับ แถมด้วยการ์ดพัง artifact ที่ดีที่สุดใน EDH ก็คือ Vandial Blast อันนี้ก็พัง artifact เฟื่อนเดียวครับ เราไม่โดนครับ แถมจ่าย overload โคตรง่าย ชุดที่ สอง ชุดที่ดีที่สุดในยุคนี้ยุคทรานซิสเตอร์ ขอให้ Battle Bound ครับ Battle Bound นี่จะมี Dual Land คนยาก เป็น land ที่ลงมาหัวตั้งได้ ถ้าเรามี Opponent สอง คนขึ้นไปนะฮะ ก็ทำมาให้เล่นกับ EDH นะครับ เป็นชุดที่reprint ของดีๆ มากมาย ยกตัวอย่างเช่นนี่เลย Doubling Season Doubling Season จากอา Ravnica หนึ่งก็reprint จนชุดนี้นะครับ Spell Seeker ใช้ในหลายๆ deck ที่สำคัญคือ deck EDH ใช้กันทั่วไปนะฮะ ถ้าติดสีฟ้าหา spell อะไรก็ได้ Arcfield of Despair อันนี้คือยังไม่เคย reprint แล้วนะครับ แล้วก็ราคาก็โคตรโหด ชุดนี้เป็นชุดแรกใน Modern นะฮะที่reprint land tax ด้วย land tax นี้ก็รวยนะครับ โอเค แล้วก็มาถึงชุดที่น่าจะใกล้ตัวพวกเรามากที่สุด ผมขอตั้งชื่อยุคนี้ว่าเป็นยุคดิจิตอลขอให้ Commander Legend เป็นชุดที่ดีที่สุดในยุคดิจิตอลนี้ครับ มีอะไรบ้างล่ะ โอ้โหนำมาด้วยนี่เลย Jeweled Lotus Jeweled Lotus นี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ deck cEDH ใช้กันทั่วไป เราสามารถลง Commander ค่าได้ สี่ ใน turn หนึ่งได้นะครับ ตามมาด้วยการ reprint การ์ดดังๆ โหดๆ มากมาย ยกตัวอย่างเช่น Mana Drain อ่ามาในภาพใหม่ แล้วก็ Vampiric Tutor Vampiric Tutor นี่ก็รีทีไรก็ราคานี้ตลอดนะครับไม่ราคาไม่เคยลงเลย ต่อมาก็คือ Dual Land คนยาก cycle ที่ สอง นะครับ ก็คือ cycle ตรงกันข้ามจากไอ้ Battle Bound อ่ะจะเป็น land สีตรงข้ามกัน อันนี้ก็จะมี ห้า เลยทีเดียว นอกจากนั้นแล้วไอ้ชุดเนี้ยซองอมาตย์ของมันจะมีการ reprint Commander ตัวที่ฮิตฮิตปังๆ มาในสภาพ foil age ด้วยนะครับ ก็คือหลายตัวมากอะที่ใช้ได้เอามาลงไม่หมด แต่ว่าต้องเปิดได้ในซองอมาตย์เท่านั้นซองธรรมดาไม่มีนะ สุดท้ายในยุคดิจิตอลผมขอให้ชุดนี้เลย Call องพันยี่สิบเอ็ด เฮ้ย ยุคนี้คือเป็น Core ที่ผมว่าน่าจะรอดที่สุดเท่าที่เคยออก Core มาแล้วนะ คือ Core Set อะตอนแรกผมว่ามันเป็นชุดที่ไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะพอ Core สองพันสิบสองอะมันจะรอดด้วยพวกไททันไททันเขียวไททันแดงอะไรพวกนี้ไททันขาวดำแล้วมันก็เลิกทำ Core ไปเลย สุดท้ายมารอดสุดคือ Core ที่ยี่สิบเอ็ดนี่แหละ ไม่รอดได้ไงครับ ดูแต่ละอย่าง Ugin เงี้ย Ugin ตัวไล่เจ็ด Terror of the Peak การ์ดยิงที่ดีที่สุดใน อี ดี เอช ที่เป็น creature นะฮะ Chromatic Overlay อ่าการ์ดให้ mana ที่ ramp ได้สะใจมาก deck ไม่มีสีก็ใช้ได้นะครับใบนี้ โอ้โห ramp นี่แบบทานเนโนโมไออะแล้วก็เป็นชุดที่ reprint Grim Tutor เป็นชุดแรกด้วยนะครับ ก็คือ Grim Tutor ก็สามารถเปิดได้หาได้เป็น mythic ใบหนึ่งในชุดนี้ แล้วที่สำคัญมี alternate ด้วย แถม uncom รอดๆก็มีนะครับ Garruk Uprising มันจะมี creature ค่าไล่สี่ลงมาจั่วสองใบนะไอ Garruk Uprising เนี่ยเป็นหนึ่งในสองอีกใบหนึ่งนี้แถมใน Commander อย่างเดียว โอเคครับ ตอนนี้ก็อาจจะถือว่าอยู่ในยุค ห้าจี ป่ะ อ่า เป็นยุค เอ ไอ นะครับสำหรับยุค เอ ไอ เนี่ยผมขอยังไม่ทำแล้วกัน เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าจะมีชุดไหนออกมา คือชุดมันยังไม่เยอะพอ ถ้ามีก็ผมว่าคามิคาวะน่าจะเป็นหนึ่งในนั้นนะ Neon Dynasty ขอเก็งไว้เลย แต่ว่าอีกอันหนึ่งนี่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นชุดไหน เพื่อนๆมีชุดไหนที่คิดว่าเปิดแล้วรอด เปิดแล้วปัง หรือว่าชุดนี้เหมาะกับผมที่สุดแล้ว ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะครับ เผื่อเราจะเอาไปเป็นแนวทางในคลิปต่อๆไป โอเคผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และอย่าลืมไปกดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phuket card ลาไปก่อน สวัสดีครับ